วันนี้มาอันนี้แถวเขาเรียกว่าอะไรพี่เขื่อนยายลาวใช่ไหม มาแถวเขื่อนยายลาวครับมากับอาจารย์ฟักครับผมสองคนครับผมวันนี้ มามามาแต่เช้าเลยครับผมทางทะลุไปมอเกษตรได้ครับอาจารย์ฟักก็พามาครับผมหมายนี้ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันครั้งแรกเลย ไม่รู้จะหมานไหมครับเดี๋ยวเราติดตามชมครับผมเดิน เดินไปใส่แล้วนะครับผมมีนกขันเรียกทั้งตัวครับเสียงเล็กๆครับผม เดินไปแล้วครับเดี๋ยวเราตามชมครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแซมเนี่ยครับนกนกอาจารย์ฟัก ขันแล้วนะครับผมอาจารย์ฟักเอาสามกุ๊กมาครับผม มีนกปลาหนึ่งกุ๊กเสียงเล็กโตอยู่ครับ ผมแฝนไว้ตรงทางข้างหน้านู้นนะครับผม ที่ซ้ายครับ มีหนึ่งกุ๊กเสียงกลางขันอยู่ครับ เพราะผมเพิ่งแฝนเมื่อกี้ครับ หัวนกฝึกมาผมเอาเจ้าประจวบมาผม นกฝึกยังยังยังไม่ขันครับ ที่ล่าสุดเพิ่งเปิดเฉลยไปครับผม เนี่ยครับ นกอาจารย์ฟักอยู่ทางซีกป่านะครับ นกอาจารย์ฟักขันโยนนะครับผม สามกุ๊ก เดี๋ยวรอชมครับผม บรรยากาศ รอบหมายครับผม เดี๋ยวเราติดตามชมครับ มีนกมาขันใกล้ๆครับผม เสียงกลางหนึ่งกุ๊กครับผมกลางใบใหญ่ครับ แล้วก็มีนกเรียกอยู่นู้นครับซิก ซิกนู้นครับ ตรงนู้นเหมือนจะมีคารมเลยครับ ตอนนี้ขันเยอะอยู่นะครับผม เหมาะมากครับผมเสียงนั้น เดี๋ยวเราตามชมครับ เสียงไก่ตัวนี้เหมือนมีคารมนะครับผม กลางไปใหญ่ตัวนี้ แต่คารมไม่มากครับ มองดูคารมตัวนั้นน่าน่าจะโอเคครับ ตัวนี้มีขัดหนึ่งอยู่นะครับตัวนี้นกป่า เดี๋ยวเราตามชมครับผม จะมาจบเรียกแล้วครับ ครูแล้วครับ จบเรียกแล้วครับ เถียงนกปลาครับผม เถียงนกปลาครับผมนกปลาเสียงกลางไปใหญ่ครับ ตอนนั้นคารมเหมาะมากครับผม โตอยู่ครับผมนกปลากับนกนกฝึกครับ ดูดิ ว่าจะทำแต้มสองได้ได้สำเร็จไหม นกป่ามีขัด ขัดดีเหมือนกันนะครับ เสียงน่าฟังครับนกป่าตัวนี้ เสียงแน่นดีครับ เดี๋ยวเราตามชมครับ โอ้ประจวบเรียกอยู่ครับผมอาจารย์ฟักเดินย่อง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 อ้อมไปทางนู้นครับตอนแรกก็จะมาทางนี้ครับเขาเห็นนกผมเรียกอยู่เลยเดินอ้อมไปเข้าทางนู้นครับจะไปไปใส่ตัวฝีปากนู้นครับ เราจวบเรียกอยู่ครับ นกผมยังเรียกอยู่ครับแต่ว่านกป่าเงียบไปแล้วไม่รู้อยู่ไหนครับผม นี่ครับตัวนั้นเรียกอยู่ครับมีผีป่าครับ นี่โกรธโกรธอยู่ครับ นกป่าอยู่ไหนไม่รู้ครับผม นกป่าเงียบไปแล้ว นกผมก็เรียกอยู่เมื่อกี้นี้ เดี๋ยวตามชมครับอาจารย์ฟักไปเก็บนกครับผม พี่กบเพื่อนพี่ฟักเขาแฝนไอ้
อะไร
สายปีนใช่ไหมพี่ สายปีน
เมื่อก่อนเราปีนแต
อ๋อเมื่อก่อนพี่กบเขาปีนครับ
่ เดี๋ยวนี้เอาเศร้าแต่ถ้าว่า
อ๋อสาวอะไรใช่ไหม
ถ้าว่าเข้ายากยากนักเราจะปีน
อ๋อปีนโอ้โหแต่ไม่ไหวเหนื่อยพี่เหนื่อยจริง
มันเหนื่อยที่แต่เราไม่ต้องต้นใหญ่เราต้นตามๆห่างๆเรียบร้อย
เหนื่อย ครับพี่ ครับ นกชนิดเหนียวไหมพี่อันนี้
เหนียวดิ
เหนียวใช่ไหมครับ
เนี่ยเรามา เวียนอยู่เนี่ย เกือบครึ่งเดือนไปได้อยู่มุมนู่นสองตัวต้นสะเดา วันเดียว
โห
ห่างกันไม่ถึง เจ็ดนาที
โอ้โหสองตัวเลย
อืมแต่ตัวนั้นจะพูดสามอะไรมันไม่ได้อยู่กับเราแหละ
หวานจัด อ้าวไอไอที่ไหนแล้วพี่
ขายแล้ว
แบ่งใครไปพี่
แบ่งทางนู่นทางไร่ใหม่นั่นแหละ
โอ้แบ่ง
สี่พัน
โอ้โอ้สี่พัน นกหมานนกหมานเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บนกครับผม
ต่อตัวเดียว
เดี๋ยวเดินเก็บนกครับผมเมื่อกี้พี่กบเขาชวนไปทางซีกซ้ายนะครับเดี๋ยวเก็บนกก่อนครับผม นกตรงนี้เข้าแต่ไม่เหยียบครับผมถือว่าเหนียวอยู่เหมือนกันตรงนี้ จะประจวบนกฝึกถือว่าเอาดีอยู่ครับ เดี๋ยวเราติดตามชมหมายต่อไปครับผม เดี๋ยวเราชมครับ นกลงครับผม เก็บจากประจวบมาแล้วนะครับผม เข้าแต่ไม่เหยียบตรงนี้ นกมีผีฟ้าครับ ย้ายหมายไปทางนู้นครับ แถวนี้ต้องให้ อาจารย์กบเขานำทางครับผมเขาเล่นแถวนี้อยู่ ผมเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันครับ อาจารย์ฟักพามาครับ เดี๋ยวย้ายหมายครับผมรอยจับชมครับอ๋อ
ต้นสะเดานี่ ไม่ใช่เรียบร้อยแล้วเหรอเงียบ เมื่อกี้บินอยู่นะมันมีต้นแห้งต้นหนึ่ง
ตีตะไล ตีตะไลอยู่
เออ
ป่ามะพร้าวโอ้โหกว้างเลยร้านกว้างเลย
สนามรบเราต้นต่ำๆเรายังโน้มใส่แล้วไอ้ต้นที่เรายังใส่แล้วนู่น ออกไปนู่นเห็นไหมนู่น ไปนู่นมุมนู่นเลย ขี่รถไปเลยก็ได้แผน ไอ้เสียงใหญ่อยู่นั่นผูกเดียวแต่ไอ้ เสียงใหญ่คูอ่างอยู่นู่น นี่ขี่ไปนี่เลี้ยวซ้ายลง สองปุกเนี่ยมันจะเวียนเข้านกเราอยู่นี่
และทางนี้นี่คือมันตรงไปไหนพี่ทางนี้
ออกไอ้ข้างหน้าไอ้โน่นเลย
อ๋อเหรอ ไม่พาดเราไม่เคยมา
เออ ออกได้หมด
ไม่มีตัวเลยสิกบ
มีเสียงนกขันตรงตัว
มีไม่มีได้ไงมันขันกระหึ่มอยู่นู่นบินไปแล้วนู่นเห็นไหมนู่น
ไม่มีต้นหน้าไฟต้นใหญ่ก็เลย
เอามามาไปพาไปฝั่งนี้มา
โอ้แน่นอนนะหมานแล้วครับอาจารย์กบหมานแล้ว
นกอะไรนก
ปูดเลยดิ
เจ้าแม่แดงๆอะนะ
นกกระปูด
เออ
เอ้ย อาจารย์กบเขาแฝนไว้มาตามสองกุ๊กเสียงใหญ่ครับหมานกระปูดแล้ว เพราะก่อนไปเห็นอาจารย์กบว่าเสียง มันคูๆมันเรียกเข้ากันอยู่ครับ ขี่กับเขาพามาดูหมายด้วยครับ เลยแวะมาดูนกครับ หมานกระปูดเฉยครับผม โอ้โห โอ้โหตัวเบลอเลย โอ้ต้นสวยนะ
เจ้าเรา
สาวทำเองเลยครับผม handmade ครับโอ้โหกระปูดตัวเบลอเลย อะไรนะพี่ เออ <laughs> เซลฟี่เซลฟี่เหรอวะ โอ้หมานจริงนกตัวนี้
นกปูหรอก
โอ้โห เรามายังไม่ได้เลยเลย
ห่างไม่ได้เนี่ย
โอ้
เดี๋ยวก็ดิ โอ้โห แน่นอนจริง
กิโลหัวจัดอีกแล้วครับ
นี่ติดติดนก ติดตา
หมานแล้วครับผม
จัดนกกับข้าวอีกแล้ว
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวไปเก็บไว้ก่อน
อ่ะ
อืม
ไม่ชอบไปลาวีนกตอนนัก มันตกเปล่า
โอ้นกกำลังเข้าเลยเนี่ยนะผมว่า
อืมนกกำลังเข้าเมื่อกี้ไม่ได้พูดเล่นเลยมันเกาะอยู่ปลายนู่น
เนี่ยมีตัวไหมท่านนี้
มีสิ เดี๋ยวขยับไปข้างหน้าก็ได้
ข้างหน้าไหนอีกอะ
นู่นละไปด้วยกันนี่ละ ไปสามร้อยขายได้
อะไรอ่ะ
ตัวนี้แหละ
สามร้อย
เขาเราไปซื้อตะคืนมาเก้าร้อย
โอ้ อ๋อคือพี่ขายไปสามร้อย
เฮ้ยขายไปเยอะกว่านั้นอยู่
ขายไปพันห้า
โอ้ขายพันห้า
นกเล่นได้เรื่องได้เหรอ
เพราะว่านกเราไม่ดิ้นไม่ดิ้นได้ไง
โอ้ โอ้หมายกระปูด <laughs> หมายกระปูดเฉย
มาอยู่กับเราได้เจ็ดตัวแล้ว
ไปไงอะ
อาจารย์กบเขาพานำหมายครับผม
นกเราไม่ใส่
เราก็ไม่เคยมาทางนี้
ไม่ใส่ผ้าคลุมก็ได้
โอ้โหไม่คุ้มค่าแน่นอนจัด
ลอง ไม่บินเหมือนทุบทับทุบทับ มีอยู่ตัวหนึ่งนกต่อเก่าเราออกประมาณ เจ็ดหรือเปิดแดดแปดเดือนนี่แหละ จะออกมาทดสอบอยู่นะ อ่างไม่ต่ำกว่าห้าคำใด
ต้นไหน
อาจารย์กบว่าหมายนี้มีมีครูอ่างห้าคำนะผม กี่กุ๊กครับอาจารย์กบ
ฮะ ฮะ
ต้นไหน
เราใส่ต้น ต้นกอกเห็นไหมเนี่ย
อ่าเข้าไหม
พาดเข้า
โอ้ย
ไอ้ต้นนั้นก็ขึ้นมาแล้วนะต้นใหญ่ๆเราปีน
โอ้โห
เอาดิต้นนี้สองศพเนี่ยต้นเดียวนี่
ต้นนี้นะ
เออ
โอ้โห
สองศพ
ต้นพุ่มสวยจัดปีนเหมือนกัน
ปีนนะ ไม่มีช่าง
โอ้โห เสียงเรียกขันอยู่ในป่าหนึ่งกู้ครับพี่ โอ้โหหญ้าท่วมหัวเลย ฝนเริ่มไปโปรยหน่อยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่นกก่อนครับผม
ประมาณเดือนเดือนนึงเนี่ยได้ยินเสียงขันอยู่หน้าบ้าน
อืม
แล้วเราก็ไปต่ออยู่ในที่ราชินีตรงข้ามร้านกาแฟเรา
เออ
มันก็มีติดตายมั่งใช่ไหมล่ะ
อืม
เรากลัวมันตาย ทีนี้กลับบ้านไปเนี่ย ไอเนี้ยห่างมามาเลือกตั้งอบตเราก็กลับบ้านไป
อืม
จนถึงวันที่ห้ามกราเราขึ้นมา แล้วเราก็มา มาได้มันนั่นแหละ
อ่า
ตัวแรก
อ่า
นกสองตัวจะไม่ข้ามเขตกันได้แค่หลัวกั้นหน่อยเดียวเนี่ย
อ่า
ไอ้หลิวเฟืองอ่ะจะไม่ข้าม
อ่า อ่า
ไอ้หลิวเฟืองอ่ะไปได้อยู่ต้นมะขาม
เอาดิ
นั่นแหละวันนั้นแหละได้สองตัวฮะ
ทีแรกพระพระพระตีกันอยู่อะ
อ่า นั่นแหละว่าจะเอามันแหละออกมามันจะเป็นยังไง เราคิดว่ามัน นกเราน่ะมันเริ่มมันคูเจ้าของแล้วนะ
น่ะ
เข้าไปเอาข้าวเอาน้ำเอาอะไรให้มันคูเจ้าของแล้ว แต่กลับมางวดนี้มันคง มันเป็นนกป่าไปแล้วได้ครึ่งหนึ่งเราคิดอยู่
อืม
แต่หลิวเฟือง เราก็เพิ่งแยกแยะหลิวเฟืองหลิวหลิวแกมไอ้หลิวเฟืองนี่มันเป็น บทบาทจะ หลิวก็หลิวบทบาทไอ้กุกก็กุก ถ้ามันโยนกุกมันก็โยน ถ้ามันขึ้นหลิวไม่มีกุกมันก็เอาอย่างเดียว นกมันนะเราต้องเล่นนกไอ้นี่ไม่ใช่ว่าขันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นกมันก็มีลงกินหญ้ากินน้ำกินไอ้นี่เหมือนกันเลย
มันต้องคันเลยที่
นั่นๆๆเข้าไปสองตัวเลยนะต้นนั้น
เข้าต้นกวนกบเลย
นั่นน่ะ บินเข้าไปต้นนั้นสองตัวเลย
เห็นว่านกเราไม่เล่น
โอ้ลายเว้ย
โอ้โห
เนี่ยสายยาลมหวน
โอ้โหแน่นอนนะ
เลือกทุกต้นเนี่ย
โอ้นกบินเข้าไปพอดีเลย ไม่หรอกเราลูกแก้วเลยนะ
เนี่ยฟุกอีกแล้ว ต่อนกมาคานี่ยังว่าฟุกอยู่
โอ้นกนกอาจารย์กบเรียกอยู่นะครับผมมีนกบินเข้าไปสองตัวครับต้น เออขันละ นกผมขันโยนแล้วนะครับผมอยู่ที่ขวาต้นใหญ่ครับ
เสียหายหายนกผูขันต๊อกต๊อกเขาอะ
ก็นกมันบินเข้าต้นเองมันฟุกกันนะ
อืมถ้ามันจะหมานมันก็หมานดีนะเออ
นั่ น
เข้าไปมันมีคอนเหยียบมันก็เพี้ยเลยล่ะต้นเราต้นเล็กๆเท่าอย่างเงี้ย ไม่มีกิ่งกอหรอกเหยียบคอนอย่างเดียว
นกอาจารย์อาจารย์กบครูแล้วครับ
เห็นปะ
ครูอยู่ เรียกด้วยครับครูด้วยเรียกด้วย
แกะกล่องนี้แกะใหม่ดิข้อสนิมใหม่ดิ
แน่นอนมากครับผมเมื่อกี้ติดกระปูดมาไม้สองเอาต่อเลยโอ้โห ยอด
ที่ไม่อ่านนี่
นกป่าเข้าของอาจารย์ฟักนะครับผม
นกเออนกเราไม่
ฮะ
ไม่เอาของ
เออก็อ่าน
มาเข้าได้ไงไม่รู้ยังไม่ได้ยินเสียงเลย
ก็ถามว่าอ่านแล้วแต่ว่าไม่มีไม่มีอยู่
นกอาจารย์ฟักครูแล้วครับ เสียงเล็กเข้าครับผม โอ้ครูดีเว้ย
แน่นอนของเขา อย่างที่เขาว่านี่ล่ะ
นกอาจารย์ฟักครูครูดีมากครับ
จะให้เกียร์สี่กีเนี่ยเมื่อกี้ว่าถ้าเขาของเราเรียบร้อยแล้วเขาว่าเอาเข้ามาแล้วนะ
ครูอยู่ครับ
ไม่เกินรวดเดียว
รวดเดียวแบบไหนเอา
เดี๋ยวนกต่อเราคุยรวดเดียวติดแล้ว
คุยอีกครั้งหนึ่งนะอ่ะอ่ะ
ชั่วโมงหนึ่งขั้นสองคำก็บอกแล้วเข้ามาติดเลย
โอ้แน่นอนครับ
มึงจะคุยอีกแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวนกต่อคูปุ๊บพัว
นกป่าเรียกครับโล่งๆไม่มีอะไรครับ
ผมต้องลีลาไม่ต้องคารมตัวนั้น
ไม่เน้น
เราเน้นคารมเอาแบบลูกอ้อนลูกออดได้หรอ
ไปอ้อนไปออดอะไรนะเข้าไปชั่วโมงแล้ว
มือต้องลูกอ้อนลูกออด
น่าเข้าต้นไปชั่วโมงแล้วยังไม่ติด
มันคนละต้น
ของของเราเนี่ยชั่วโมงหนึ่งขั้นสองคำแต่ว่าตั้งแง้มมันเนี้ยติด
ต่างกันต่าง
มาแต่เมื่อไหร่วะนะพี่นะเข้าต้นไปปุ๊บครูเลย
เนี่ยนกไอ้นี่ร้องมันมีปัญหาอยู่นี่
ฮะ
เนี่ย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 นกไอ้นี้ร้องมันมีปัญหาอยู่ดิ
ติดแล้ว
โอ้ยเหี่ยว
ไหน ไหนพี่ อาจารย์กบวิ่งแล้วครับเยี่ยวครับ ไหนพี่ เหยี่ยวเข้าครับผม เหยี่ยวเข้าอาจารย์กบครับ แต่แต่แวดร้องกันละงมเลยครับผม แสงมันย้อนแสงแล้วนะครับผมนกผมอยู่อยู่นี่ครับกระปูดร้องข้างๆเหมือนกันครับ เหยี่ยวไปไหนแล้วพี่ โอ้เหยี่ยว ตัวดีแล้วครับผม ทางภาคอีสานเขาเรียกแล้ว โอ้โหแน่นอนมาก ดีมากครับผมแต่ไม่มีนกเลยครับตรงนี้ไม่มีนกโต้เลยเจ้าว่าจบขันโยนจนคอแห้งครับ มีเหยี่ยวเข้าหอจานกบครับผม เหยี่ยวนกเขาครับ ดูกันครับเดี๋ยวว่าจะดูที่ว่ามีต้นแฝดไหมครับผมจะย้ายต้นครับ ไม่มีนกโต้เลยตรงนี้ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวย้ายต้นก่อนครับ เราไปตามชมครับผมผม อาจารย์กบก็ไปเก็บนกครับผมวันนี้แยกย้ายครับกินแห้วครับผม วันหลังครับ เดี๋ยวว่างจะไปทำคลิปบ้านอาจารย์กบด้วยครับ นกบ้านอาจารย์กบเห็นอาจารย์ฟักว่าเยอะมากครับ แค่เกือบหมานครับผมไม่หมานครับ เข้ามาแต่ไม่เหยียบครับผมเสียงกลางไปใหญ่ครับพอมีคารมขัดห่างๆอยู่ครับ โอเคครับผม พรุ่งนี้ไปทำคลิปบ้านอาจารย์กบให้ เอฟ ซี ดูนะครับผมอาจารย์กบแบ่งเบาก็ไม่รู้เดี๋ยวผมให้อาจารย์กบว่าอีกทีครับถ้าใครชอบตัวไหนถ้ายังไงเขาแบ่งเดี๋ยวผมบอกครับ เดี๋ยวเอาเบอร์ทิ้งไว้ในคลิปได้เลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราตามชมครับผมวันนี้มาต่อมาต่อนกอาจารย์ฟักมาเจออาจารย์กบครับผม นก ที่ที่บ้านอาจารย์กบเยอะมากเห็นอาจารย์ฟักว่าครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำคลิปไปดูครับ วันนี้กินแห้วครับอาจารย์กบหมานนกกระปูด <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับอาจารย์กบว่านัด
ไอ้ที่เราหนีกะว่าจะให้สองกุกเข้ากะว่ามาปลดทีเดียวฮะเอ้ยนก
ตอนแรกสองกุกมันเข้าอยู่อยู่อยู่ยอดไม้ใช่ไหม
อยู่ยอดเลยจะร่วมต้นแล้ว
แล้วอาจารย์กบขี่ไปหาผมกลับมากระปูดติดโอ้โห
อ่า กะว่าให้ไอ้สองกุกเข้านี่เดี๋ยว
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำคลิปบ้านอาจารย์กบให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเราจะตามชมครับผมสำหรับวันนี้ผมอาจารย์กบแล้วก็อาจารย์ฟัก ขอตัวลาครับผม โอเคครับผม